เอาบอลมานี่ สวัสดีครับ วิเคราะห์บอลเต็งบอลเด็ด ทุกวันกับผู้สนับสนุนหลักลังสิตเบ็ดจบในที่เดียวแน่นอน และประกันความมันแบบนี้กับเอาบอลมานี่ สวัสดีครับ
วิเคราะห์บอลประจำวันที่ 3 กันยายน ลุงโต๊ดจัดให้ 3 คู่เน้นๆเหมือนเดิมครับ คู่แรกเอ็กเซเตอร์เจอกับสวินดอนทาวผลงานดูไม่ค่อยได้พอๆกันโดยเฉพาะสวินดอนนะครับพอตั้งแต่เปิดฤดูกาลมายังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นแต่วันนี้ต้องไปเยือนทีมที่ชื่อชั้นเหนือกว่าเพราะพวกเขาอยู่ลีก 2 ส่วนเอ็กเซเตอร์อยู่ลีกวันเจ้าบ้านอาจจะผลงานไม่ดีกว่าเท่าไหร่แต่การชนะในนัดล่าสุดเรียกว่าเรียกความมั่นใจกลับมาได้ไม่น้อยดูทรงแล้วสวินดอนน่าจะพักตัวหลักไว้หมดเพื่อเก็บแรงไว้สู้ในเกมลีกนี้ ดังนั้นมองว่าน่าจะวัดไปที่เอ็กเซเตอร์มากกว่าฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้เอ็กเซเตอร์ชนะสวินดอนไป2-0 อีกคู่นะครับเบอร์มิงแฮมเจอกับวอลซอลคู่นี้บอกเลยว่าบอลโทฟี่2ทีมนั้นมาจากคนละดิวิชั่นเบอร์มิงแฮมเจ้าบ้านเอง5เกมหลังฟอร์มยังดูแกร่งนะครับชนะ4แพ้1จากทุกรายการรวมไปถึงลีกวันด้วยแต่ก็ยังมาอันดับที่3นะครับเกมนี้ไม่ได้ง่ายเพราะจะดวลกับทีมเยือนอย่างวอลซอร์5เกมหลังฟอร์มพอๆกันเลยนะครับชนะ4แพ้1ในลีก2ก็ยังมาอยู่ที่อันดับ2หัวตารางกับเกมนี้เจ้าบ้านต่อมานะครับเกรดบอลห่างกันอยู่รวมไปถึง head to head ด้วยที่เบอร์มิงแฮมนั้นทำได้ดีกว่าฟันธงให้เลยนะครับคู่นี้เบอร์มิงแฮมชนะวอลซอร์ไป2-0และคู่สุดท้ายวีแกนเจอกับมอร์แคมวีแกนฟอร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่เกมเย้าล่าสุดเก็บชัยมาได้แถมนัดนี้ได้เล่นในถิ่นบวกกับระดับบอลที่ดีกว่าเพราะเล่นอยู่ในลีกวันส่วนมอร์แคมนะครับแพ้รวดมาหลายนัดติดยิงไม่ได้แม้แต่ลูกเดียวในฤดูกาลนี้จมบ๊วยอยู่ในลีกทูอาการหนักมากๆก่อนมาเยือนแบบนี้นะครับน่าจะเข้าทางวีแกนนะฮะนัดนี้ต่อเจ้าถิ่นถล่มยับประเดิมรอบแบ่งกลุ่มแน่นอนฟันธงให้เลยนะครับวีแกนชนะมอร์แคมไป2-0แล้วเพื่อนๆชอบทีมไหนเชียร์ทีมไหนฝากคอมเมนต์กดติดตามช่องเอาบอลวันนี้กันด้วยและต้องขอบคุณผู้สนับสนุนหลักใจดีอย่างรังสิตจบในที่เดียวขอบคุณครับ